Alexa turn on the light
พี่ก็ปิดได้พี่ใช้รีโมทปิด
เอ้ยแต่ว่าอันนี้เราสบายกว่านั้นนี่
ขอดิ
Alexa turn off the air conditioner นี่อย่างนี้ปิดแอร์ NocNoc
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็ยังอยู่บ้านสไตล์วินเทจของน้องเชนนะครับ วันนี้เราจะมาดูสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในบ้านของคุณเชน มีอะไรบ้างเชน
เกี่ยวกับ smart home แล้วกัน
คือมันฉลาดเหรอ
มันมีความฉลาดบางอย่างแล้วกันผมไม่อยาก spoil มาก
ถ้าไม่อยาก spoil งั้นเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลย
ครับ
ไปกันเลยครับทุกคนไป
ได้เลยครับ ครับเนี่ยห้องผมเชิญครับ
โอ้ เนี่ยเหรอ ห้อง smart room แล้วมัน
ครับ
smart ยังไงอะเชน smart TV เงี้ยเหรอ
ไปนั่งก่อน ไม่ใช่มัน smart มันไม่ใช่แค่นะ
หรือ smart ใด smart ไดบอกผมอ่ะ
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มันต้อง smart กว่านั้นพี่เดี๋ยวผมเรียกผู้ช่วยผมมา
smart กีตาร์อย่างเงี้ยเหรอ
นี่ Alexa
อืม ฮะ
turn on the light
ว้า
เป็นไงโอเคไหม
เอ้ย smart จริงว่ะเฮ้ยเฮ้ยดีอ่ะ อันนี้คือสั่งจากไหนอ่ะ
สั่งจากลำโพงตัวนี้ครับ
อันเนี้ยนะ
ลำโพงตัวนี้ของ Sonos ครับอันนี้ก็เป็นแบรนด์ลำโพงหนึ่งเนาะแต่ว่าจริงๆที่หลักๆที่มันสั่งได้นะเพราะว่ามันเป็นระบบ AI สั่งงานด้วยเสียงใช้ได้ทั้งแบบ Google Assistant เนาะแล้วก็ Amazon Alexa
Siri ได้ไหม Siri
Siri ไม่ได้ Siri ยังไม่ได้
อ๋อมีแค่ Siri ตัวเดียวที่ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ส่วนพวกใหญ่ถ้าเป็นของ Apple นะมันจะแบบมันจะเก็บไว้ให้
แยกไปต่างหาก
มันจะเก็บไว้ให้อุปกรณ์ของมันเองใช่ครับ
คือคนนี้เขาเป็นคนที่ชอบเทคโนโลยีมากครับแล้วเขาอยากจะพามาดูห้องนานแล้วเราก็เลยมีโอกาสมาเยี่ยมเยียน
ครับ
ขออีกทีได้ไหมไฟเมื่อกี้ชอบมากเลย
อ๋อเหรอ
ขออีกที
เดี๋ยวให้มันปิดไฟก่อนเนาะ Alexa turn off the light
อ๋อ
แล้วก็เปิดใหม่ Alexa turn on the light
อันนี้คือเป็นการที่เราเปลี่ยนหลอดข้างในถูกไหม
ใช่คือตรงเนี้ยข้างในแบบคือเราไม่ได้ทำอะไรพิเศษเลยนะแค่ซื้อหลอดมาเอาหลอดใส่ปุ๊บ
โคมไฟก็คือโคมไฟปกติทั่วไปใช่ไหมครับ
ใช่ปกติทั่วไปเลย
แล้วก็ตัวหลอดพิเศษที่ตัวหลอด
โหลดแอปตัวนี้เนาะแล้วก็ต่อ Wi-Fi เอา
อ๋อ
เนี่ยแค่นี้เราก็ทำได้แหละใช่เราก็สั่งแล้วเราก็ค่อยลิงก์กับระบบเสียงต่างๆอะไรเงี้ย
หลอดนี่
ก็ค่อยสั่งด้วยเสียงจะบอกว่าไฟแต่ละตัวนะ set up แบบไม่ถึง5นาทีด้วยซ้ำแค่เอาไฟใส่ปุ๊บ
โง่ง่ายขนาดนั้นเหรอ
ใช่เอาไฟใส่ปุ๊บเปิดแอปนะแล้วก็กดคือแอปมันเหมือนมัน auto detect เองเลย เราไม่ต้อง set up อะไรแล้วเรากด next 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 ไปเรื่อยๆนะแค่บอกมาหน่อยว่าอันนี้คือไฟอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยนะแค่นั้นเองเสร็จแล้วก็ได้เลยง่ายมากเอาอันที่มันแบบมี Alexa หรือว่าแบบ Google Assistant อะไรเงี้ย
ภาษาอังกฤษก็ไม่จำเป็นต้องพูดแบบสำเนียง
ไม่ต้อง
ขนาดนั้น
แต่คำสั่งก็ไม่ได้ยากไม่ต้องถูก grammar ด้วยซ้ำ light on อะไรเงี้ยมันก็รู้เรื่องนะ
Alexa turn off the light
เนี่ยเห็นไหม
เห็นไหม turn off the light อ่ะสำเนียงไทยมากเลยนะ
ใช่
turn off the light เราไม่จำเป็นต้อง turn off the light อย่างเงี้ยไม่จำเป็นขนาดนั้น
อืม
Alexa turn on the light แค่ turn on the light อ๋อจะให้สั่งเปิดเครื่องฟอกแล้วใช่ไหม
Air Purifier
Air Purifier จะนี้ตั้งไหมว่า
ใช่
Alexa turn on the air purifier เห็นไหม turn on the air purifier น้องมาเอง
หรือจริงๆถ้าเกิดไม่อยากพูดเลยนะก็ตั้งเวลาเอาก็ได้เปิดทุกวันตอนช่วง2 ทุ่มถึง6 โมงเช้าตอนนี้ก็สบายกว่าเดิมเพราะว่าไม่ต้องสั่งด้วยไม่ต้องสั่งไม่ต้องไปกดทำงานอัตโนมัติเลย Alexa turn on the TV นี่
อ๋อ
ใช่ประมาณนี้แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดอะไรอยู่
นี่ไงมาแล้วมาแล้วเขาขึ้นมาแล้ว
<laughs> ใช่ใช่ Alexa turn off the TV อืม
เนี่ยมันก็เหมือนกดรีโมทนะจริงๆ
หลักการมันง่ายๆครับก็คือเราจะมีต้องไปซื้อตัว Universal Remote มาตัวหนึ่งก็วางไว้ตรงไหนก็ได้ของห้องให้มันแบบเห็นให้มันสัญญาณมันยิงถึงทีวีถึงแอร์ได้อะไรเงี้ย
อ๋อเพราะระบบของรีโมทเนี่ยมันไม่ได้ใช้สัญญาณ Wi-Fi ถูกไหม
ใช่
พี่ก็ปิดได้พี่ใช้รีโมทปิด
เอ้ยแต่ว่าอันนี้เราสบายกว่านั้นนี่
ขอดิ
Alexa turn off the air conditioner นี่อย่างนี้ปิดแอร์ หรืออย่างหนึ่งอันเนี้ยเจ๋งมากเลยมันสามารถดูเป็นแบบ geo ก็ได้ก็คือหมายความว่าถ้าเราอยู่ในรัศมีเท่านี้ค่อยให้มันเปิดอย่างนี้ก็ได้
Geography ที่แบบว่าสมมติว่าดูอยู่ในแมปอยู่หน้าปากซอยแล้ว
เออใช่ใน map ใช่ก็คือเราบอกว่าถ้าเราเข้ามาในแบบ
เออมันฉลาด
รัศมี 2 กิโลเออรัศมี2
เฮ้ย AI มันร้ายเนาะ
กิโลให้แบบเปิดแอร์อะไรเงี้ยเปิดแอร์รอนี่ก็ทำได้
อ๋อ เอานี้ไว้ตั้งกับมือถือแฟนก็ได้สมมติแฟนจะเข้ามาบ้านเนี่ยเราจะรู้ทันทีให้มันแจ้งเตือนถ้ามีกิ๊กอยู่ก็รีบให้กิ๊กกลับบ้าน
ก็ให้มันแจ้งเตือนอะไรเงี้ยก็ได้
อันนี้เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับถ้าเกิดเผื่อคนอยากไป apply เนาะ
เออ สอนนี่จะรอดเหรอพี่
น่าจะไม่รู้เหมือนกัน
นี่ดี แต่ว่าเมียพี่ดูอยู่
เอ้ยไม่เป็นไรหรอกไม่หรอกพี่ไม่ใช่คนอย่างนั้นไงพี่แค่เสนอแนวทาง
อ๋อ โอเคโอเค
เราแค่คิดได้เราไม่จำเป็นต้องทำได้ไม่ต้องเป็นต้องทำพี่ไม่ใช่คนอย่างนั้นไงเชนโอ้โหเชนเห็นพี่เป็นคนยังไงครับผม
ได้อ๋อ โอเคโอเค อ่าใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็เป็นแนวทางจากผู้เชี่ยวชาญ
เฮ้ยมันยังไม่ใช่เชี่ยวชาญเรียกว่าจริงจริงก็แบบศึกษาไปเรื่อยๆแหละเอาเป็นว่าผมเนี่ยจากเด็กคนหนึ่งเนาะที่แบบหมายถึงว่าไม่ได้ถึงกับมีตังค์ที่ต้อง
อ๋อยังไม่ถึงขนาดก็คือ ของแนวทาง
renovate บ้านอะไรทั้งหมดค่อยๆซื้อทีละอย่างอะไรเงี้ยเนาะค่อยๆเสริมเสริมไปแล้วมันก็ทำเป็น smart home ได้แหละอะไรเงี้ย
ทุกคนอยากจะลองที่จะมี smart home แบบคุณเชนบ้างหรือเปล่านะครับ ก็ลองเข้าไปดูนะ NocNoc นะ NocNoc ตอนนี้ก็มีหลายอย่างไม่ว่าจะ Philips Hue ที่เห็นในคลิปนี้ก็มีลำโพง Sonos หรือจะเป็นลำโพงตัวอื่นที่รองรับ Google Assistant นะครับ Siri เดี๋ยวลองไปเข้าไปสำรวจกันดูนะครับมีหลายตัวแล้วเราก็มีส่วนลดให้เยอะ มากๆนะครับ ตอนนี้ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับดูรับชมกันจนถึงตอนนี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเชนเนี่ยได้มีความ smart เข้ามาเพิ่มอีก เพราะว่าน้องเชนเขาจะเป็นตัวแทนความ smart ของ channel เราแล้วนะครับ อันนี้ผมประกาศก่อนเขาไปดูในลิงก์ตาม description ข้างล่าง ข้างล่างนี้เราจะพยายามรวบรวมของที่มีความ smart ไปมากที่สุดให้ทุกคนเข้าไปเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับเคาะจบทุกเรื่องบ้าน
เราจบทุกเรื่องบ้าน
nocnoc.com
nocnoc.com
โอเค วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
NocNoc